ที่มันเขียนอะ
อ้าว
เฮ้ย เอา
แต่จอไม่ติด โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผม แล้วก็ในช่อง Arechagood นะผม วันนี้ผมก็จะมา เปลี่ยนจอโทรศัพท์ผมเองนะผมก็มันเกิดขึ้นตอนที่รีวิวโทรศัพท์เอรีวิวสเก็ตบอร์ดไมกี้เนี่ยแล้วผมก็เล่นแบบโชว์พาวไงซิมไลฟ์สด ไปเตะบอร์ดเตะนู่นเตะนี่แล้วบอร์ดดีดกลับโดนจอนี่ เป็นไงเรียบร้อยเลย
Oh my god!
เห็นปะ
เห็นครับ
ตามนั้นนะครับก็ตอนนี้ก็ผมสั่งจอแบบมาเปลี่ยนเองแล้ว ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยพร้อมกันนะ ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับผม โอเค มาลุ้นไปด้วยกัน คือผมก็กลัวอย่างหนึ่งอ่ะก็คือแบบไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบซื้อมาไม่จอใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจอเทียมแต่ชมเชื่อว่าจอเทียมนั่นแหละมั้ง อ่ะ ไม่กล้าเทนะเนี่ยเอาจริง โอเค นี่นะครับผมนี่ก็เป็นอุปกรณ์การ ตั้งใช้ได้ปะเนี่ย ใช้ได้จริงใช่ไหม โอเคนี่นะ
เนี่ย
ไขควงกับที่เปิดฝา แล้วก็อันนี้ครับ อู้ แพ็คมาดีเลยนะถือว่าดีเลย
ใช่ว่าเปิดไปนะ
เปิดอะไรเป็นอะไรอ่ะ
ดูตรงนี้ครับต่ำๆตรงนี้ครับ โอเค
อุ้ยตกใจเสียงไอ้เหี้ย
นี่
เย้ Redmi Note แปดนะ
อืมอุ้ย
เนี่ย Redmi Note M R M Note แปด นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันพังไหม พังพังพัง นี่นะ ส่วน หลักคือเราต้องระวังไม่ให้สายแพรมัน ขาดนะครับเนี่ยพอมันบางมากแล้วก็ดูดิ มีสิทธิ์ที่จะพังได้เลยนะถ้าเราแบบไม่ดูแลมันไม่ดี ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยว อันตรายมาก มันเปราะบางมันไม่เหมือนคอม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีตอนประกอบติดแกะนะครับผมโอเคมึงพูดเลยกูขอทำงาน
โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แกะมาได้แล้ว
ไปละ
แกะฝานี่ซีน
เอาให้เขาดูให้
นี่นะครับ แกะมาแล้ว
นี่ครับผมแกะฝาเห็นรอยไหมครับนี่ครับแตกนะผมนี่ก็แตกตรงนี้อีกครับผมก็ประมาณนี้ครับเรียบร้อยเป็นหนึ่งที
นั่นแหละ
ก็นั่นแหละครับ
ก็แตกอ่ะ
นั่นแหละ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ทำครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่า
อันนี้อะไรอ่ะบอกนะว่าเป็นน็อตประกัน
ไม่ได้ใช่ไม่ได้
ก็แบบก็แบบไม่อยากไปร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
เอ๊ะน็อตประกันไหวเฮีย
ช่วงนี้เนาะโควิดนะครับก็ทำเองดีกว่า
มีสติ๊กเกอร์ติดตรงน็อตอ่ะเห็นไหมที่เขาชอบทำกันอ่ะพอถ้า
อ๋อเออ
ไอ้คิวเด็กเสิร์ฟว่ะเฮ้ยเด็กเสิร์ฟ
ถ้าพอสติ๊กเกอร์หายแล้วประกันมันก็จะขาด
ใช่ใช่
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยประกันแต่มันเกินประกันได้ไงโทรศัพท์พวกนี้
เสร็จแล้ว
ก็ห้าเดือนอ่ะ นี่สองปีแล้ว
อืม มันก็ถอดน็อตนะ
แล้วก็ถอดน็อตออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอน
ตั้งแต่ ปีนี้
ต่อไปก็เปลี่ยนจอไหมถอด
ที่กูทำ YouTube อ่ะ
เปลี่ยนจอใช่ไหมโอเค
แต่มันมันต้องถอดออกก่อน
แล้วขอถอดน็อตถอดอะไรออกให้หมดก่อนนะครับโอเค
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถอดตอนนี้หมดแล้วนะ
อันนี้
ตรงช่วงบริเวณกล้อง
ของอยู่ข้างหลังแยกกัน
ใช่
แยกกันไว้แยกกันไว้ตรงนี้
เรียกกันไว้
นี่ก็เป็นพวกน็อตนะ
ต้องป่าซ้าย
เอาแล้วนะ
นู่
ยากเหมือนกันนะเว้ย เนี่ยไม่เข้าให้อีกเราก็ทำการถอดจอออกแล้วนะครับผมนี่สังเกตว่าก็จะ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม
ขอดูจอใหม่นะครับแตกแบบไหนบ้างโอ้โห
แตกเละเลยฮะ แบบนี้จริงๆอ่ะทำมาใช้ได้แต่มันโดนกระแทกตรงนี้เป็นเส้น
โอ้ย
ให้สัมผัสไม่ได้ เบามากเลยนะ
เดี๋ยวผมดูดิฟิน
จอนี้ก็จะเป็นคราบก่อน
ศีรษะ
จอนี้ก็
ศีรษะ
จอนี้ก็จะคราบเยอะหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเจ้าตัวไปทำอะไรตอนมืดบ้างนะครับ <laughs> คราบนะครับ
ต้องขูดกาวอะไรออกก่อนมันแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะตัวซับตัวซับน่าจะตัวซับไม่ต้องถอดหรอกระดับนี้แล้ว
ว้า
โอ
ว
มั้นเขาเห็นที่เขาบอกว่ามันต้องแกะอันนี้ออก
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
เฮ้ย ค่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะใส่
ค่อยๆค่อยๆซุย
ใส่เทปก่อน
ใจเย็นสิอย่าสั่น เอ้ยใครสั่นมันสั่นเอง
เซลฟี่หน่อยแล้วกันเนี่ย เซลฟี่หน่อยแล้วกัน เซลฟี่หน่อยแล้วกัน
เย็ดอย่างอย่างอย่าง
นู่พังเลย
ไม่ติดหรือเปล่าอย่าสั่นดิซุย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ยิน
ไปซื้อถอดหน่อยดิ
ซุยมึงสั่นจริงเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ช็อกเปล่ากลับบ้านแล้วกู
ไม่สั่นกว่าไม่สั่นกว่าเขาไปยืนหน้ากระดานอีก <laughs> ยืนเขียนอ่ะ
อ้าว
อ่า
เฮ้ยเอา
แต่จอไม่ติด
อะไรวะ
ไม่ติด
อ่าเสียบเข้าก็
โอเคครับ
โอเคครับก็เมื่อกี้มันเปิดไม่ติดแล้วผมก็นั่งเครียดเป็นชั่วโมงเลย บางทีแล้วมันตอนนี้อาการต่อไป ที่เจอโลโก้ค้าง นั่นแหละ
โก้ค้างมันกำลังอันนี้อยู่นะครับมันก็จะค้างนานแปลกๆนะ
ค้างเลยเลย
ปกติมันจะแป๊บเดียวนะ
แต่แล้วก็รอมันก่อนครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
เดี๋ยวลองทัชสกรีนดู
ที่มันค้างอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้นั่นก็ได้ซุยที่กำลังแบบมี
กำลังรีมั้ง
ยู ไอ ที่บอกกำลังทำอะไรอ่ะ
อ่ามันน่าจะ ง่ายๆที่ว่าแบบไงเปลี่ยนจอใหม่มั้งของมันหรือเปล่ามัน
บูท บูทอะไรนั่น
reset อะไรเงี้ยระบบใหม่อะไรเงี้ยแบบ
อืม
ไม่แน่ใจนี่เป็นการมโนส่วนตัว
ก็มาตรงไปทางที่ดีนะครับ
เกือบร้องไห้
มโนแบบคาดหวังครับ
น้ำตา
ไงบ้างครับเฮด
ตอนนี้กู
ถ้าถ้าโทรศัพท์คุณพังก็เอามาใช้นี่บริการที่ได้นะ
อ้าว
พังครับ
อ้าว
เอา
อ้าวถอดตัวนี้ออกดิ
<laughs> อ้าว
มันถอดไม่ได้ เออซุยถอดนะที่พาเต็ปอ่ะ
อ้าว
เอานี่นี่นี่
อ้าว
เอ้า
ไม่พาเต็ปอ่ะ
มันไม่เกี่ยว
เอามึงมึงใส่แน่นก่อนยังอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้
ปะเต็มนี่มันกันแบบสัมผัสเนาะโอเค
เฮ้ยขอดูสีหน้าหันหน้ามา
แต่สีแต่สีสีตอนนี้รู้เลย
เออใช่ดูดิ
สีตอนนี้รู้เลย
อืม
ดีขึ้นไหมหรือว่าไง
ดีเชี่ยอะไร
สีเพี้ยนไง
โอเคสีเพียงก็คุณก็ใช้ใช้ไปก่อนนะครับพอจะใช้ใช้ได้นะครับโอเคนะ
ก็สัมผัสตาย
โอเค
โอเคก็ประมาณนี้
อย่างนั้นก็เล่นได้
มันก็แบบเล่นได้แก้ขัดนะครับ
อาวีป่ะ
แต่ทิ้ง <laughs> เอาอีก
โอเคขอเดี๋ยวขอ
ไอ้นั่นก็จะชวนเอาเบียงเดียว
ขอต่อนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบปิดกันเลย
ไหนไหนดูดูดิว่ามันทำอะไรไอ้นั่นน่ะ
หน้าเราเรางู
หายางมาหายางมา
เนี่ยอย่างกูไม่เห็นหรอกมึงเอากูมาให้เต็มเนี่ย
หน้าเราเรางูป่ะ
เนี่ยโอ้
ก็มาดูหน้าเราเรางูป่ะ
เออ
โอเคตอนนี้ติดกาวอยู่นะ
ตรงกล้องเนี่ยจะต้องใส่นิดเดียว
ช่วยบอกวิธีการใส่ตรงนี้หน่อยยังไงแบบวิธีอะไรเงี้ย
ใส่มั่วครับปิดจมูกด้วยนะครับระวังเมานะ
<laughs> ใช่ครับ
ทำไมเขาไม่ได้กินวะ
ตอนนี้เราก็ใส่แมสทิปอยู่นะ
ในคลิปมาเต็มๆเลย
เออ มันกาวปะท่ออ่ะ กาวไม่ปะยางรถอ่ะ
โทษเลย ไปยางรถอ่ะ
อืม เชี่ยวกาวปะยางรถไม่กูใส่แล้วนี่
พัดลมครับพัดลม
นู่พังเลย
นี่ เออรอเก้าให้
สวัสดีครับวันนี้ก็นี่ละจัง
เฮ้ยไม่ใช่ก็มาต่อคลิป ไอ้เหี้ย
โอเคต่อเลยสิ
โอเคครับก็หลังจากที่อัปเดตได้ประมาณที่หลังจากคลิปนั้นอะไม่รู้ว่ากี่วันนะไม่รู้กี่วันกี่เดือน
เกือบเดือนแล้วนะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าผมอะ มีอย่างหนึ่งที่ผมทำพลาดไม่รู้ว่าทำพลาดหรือว่าเซ็นเซอร์มันพังหรือว่าอะไรนะคือเซ็นเซอร์เนี่ยแนบหูอะ
ใช่ใช่
แต่ตอนเนี้ย คือป่ะ
เนี่ยเนี่ย
คือเวลาคนโทรมาปุ๊บดับผมจับเปิดเปิดลำโพงเปิดอะไรไม่ได้เลย
รับรับได้ไหม
รับได้แต่หลังจากนั้นคือต้องคนนั้นต้องวางให้ผมถ้าผมทำเขาไม่วางผมก็วางไม่ได้
แล้วถ้ายายเอ้ยแล้วถ้าแม่โทรมาแล้วแม่กดวางไม่เป็นหรอ
ก็วางไม่ได้แต่แต่มือถือมันมีอย่างมันคือกดปุ่ม power ปิดปิดตัดสายได้แต่ถ้าเป็น messenger อะไรเงี้ยไม่ได้ไง
อืม
ไม่มีไม่เราไม่มีไม่รู้ว่าปิดเซ็นเซอร์ตรงไหนหรือว่าก็ไม่มีนี่ นี่ฮะ ดูนะแล้วก็นี่ผมไปแงะ ผมไปแงะ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดจอสีขาว
ซนไงเราอะซนไง
นี่ดูนะเห็นปะ นี่ สัมผัสไม่ได้นะ โฟกัสหน่อยดิ โฟกัสปะ
ถูกกันเดี๋ยว
โอเคก็ประมาณนั้นต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงถึงจะหายแล้วก็สัมผัสได้ โอเค Facebook เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมลงเหมือนกันครับวะมึงไง
มันเป็นแนะนำ
อ๋อ
นี่ดูตรงนี้นะตรงขอบตรงนี้เดี๋ยวแกะนี่เห็นปะ
เห็นไหมวะไม่น่าจะ
เห็นแสงไหมนี่เนี่ยแสงแสงมันเปิดเห็นปะ
เนี่ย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 
แสงมันเปิดเนี่ย
เออเนี่ยนั่นแหละ
คือผมแงะผมคิดว่ามันจะออกมาทั้งหมดที่ไหนบ้างออกมาแค่จอสัมผัสเพราะว่าผมจะแงะไปอันนั้นเซ็นเซอร์ไง จะเอาไปเอาเซ็นเซอร์ คือกาวมันมันมันบางมากไม่รู้ว่าอะไร
เนี่ยช่วงช่วงเนี้ย
กาวมันไม่ดีหรือเปล่าใช่
เนี่ยเนี่ย
จริงๆเป็นแถวทั้งแถวตรงนี้เลยแล้วก็ทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลยแต่ว่ามันมันมองไม่ค่อยเห็นตรงเนี้ยจะชัดสุด นะครับ
ใช่ชัด
ก็ประมาณนี้แหละ
ซัดมากเลย
คือผมไปแงะกาวมันไม่ดีอ่ะ
<laughs>
<laughs> กาวมันไม่ดีอ่ะทุกคน
โอเคโอเคครับสู้ๆนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเข้าสาระก่อน กาวไม่ดีแบบผมไม่แน่ใจอ่ะก็นะผมน่าจะลองซื้อมาถ้ามันพังแบบพังใช้ไม่ได้ผมก็น่าจะซื้อมาเปลี่ยน
อันนี้คือรูปอะไรครับอันนี้คือรูปอะไรครับ
ดูโปรโปรเปอร์เฉย
เย้ โยโชโชหน้าเมื่อกี้เอ้ยอะ
ประเทศไหนครับเนี่ย
ๆก็ไม่ไม่ยังยังยังสิบเจ็ดอยู่ยังสมัครมาได้ก็โหลดมาเล่นเฉย
สิบเจ็ดนี้เด็ดปะครับ
ๆเด็ดอยู่แล้วเด็ดทิ้ง
เย้
เออ
เย้
โอเค
เด็ดทิ้งยัง
ต้นไม้บ้านมึงเหลือไหมเนี่ย
ไม่เหลือเลย
<laughs> ทำไม
มา
ดูใบไม้ผลิดูใบไม้ผลิ
โอเคก็ <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะครับผมการเปลี่ยนจอเองก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะทุกคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กับช่อง Arechagood ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบาย
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ